นี้เป็นน้ำแข็งแล้ว เป็นไอติมแล้ว จะขอชิมหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ คุณเล็กมาชวนเพื่อนๆทำไอศครีมกันค่ะ ไอศครีมโดยใช้เครื่องปั่นนะคะ เครื่องปั่นของTefalเครื่องปั่นทรงพลังที่คุณเล็กเคยทำเมนูอื่นไปให้เพื่อนๆดูแล้วอะค่ะ วันนี้เราก็จะมีสับปะรดแล้วก็ฝรั่งนะคะ อันนี้คุณเล็กหั่นเป็นเต๋าใหญ่ๆไว้ แล้วก็เอาไปแช่ฟรีซไว้ค่ะ แล้วก็จะมีเสาวรส2ลูกกับ น้ำผึ้งนะคะส่วนในโถนี้คุณเล็กใส่นมมาไว้นะคะ นมสดค่ะ เราก็จะใส่ทุกอย่างเลยลงไปในเครื่องของเราค่ะ มีนมฝรั่งแล้วก็สับปะรดนะคะ แล้วก็ตามด้วยเสาวรสเลยค่ะ คุณเล็กเติมเกลือลงไปนิดนึงด้วยนะคะ ในเสาวรส แล้วก็สุดท้ายก็น้ำผึ้งค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราจะใช้เมนู ดูดอากาศค่ะ อันนี้จะเป็นสุญญากาศนะคะ เครื่องเขาจะทำการดูดอากาศออกจากโถอะค่ะ นี่นะคะ ตอนที่เขาทำงานอยู่เขาก็จะมีแสงแบบนี้ค่ะออกมา ใช้เวลาประมาณ1นาทีค่ะ 1นาทีกับ10วินาที พอเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีสัญญาณค่ะ
ทำสุญญากาศเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเลือกโปรแกรมไอติมต่อเลยค่ะ
เราก็จะเลือกเมนูที่2นะคะ ปั่นไอศครีมกันค่ะ เราก็กดสตาร์ทไปเลยค่ะ สตาร์ทเครื่องแล้วปล่อยให้เครื่องเขาทำงานเองค่ะ 1นาทีกับ10วินาทีเท่ากันเลยค่ะ เครื่องนี้ปั่นแบบทรงพลังจริงๆเลยค่ะ คุณเล็กว่า แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ช่วงที่เราว่างๆอยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่บ้านกันเนาะ อะไรที่เรามีอยู่นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรามีอยู่เนี่ย เอาออกมาใช้เลยค่ะ เอามาทำความรู้จักกับเขานะคะ แล้วก็ลองใช้ดูค่ะ เขามีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกชิ้นมีประโยชน์นะคะ เราถึงได้ซื้อมา อย่าซื้อไปเก็บนะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
เราก็จะยกออกมาค่ะ ลักษณะของเขาก็จะยังไม่เป็นไอติม ยังไม่เป็นไอศกรีมที่เขาแข็งเลยนะคะ เขายังเป็นน้ำ เป็นครีมอะค่ะ ออกจะเป็นครีม แต่ก็จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่นิดๆนะคะ
ครูเล็กอยากชิมซะแล้ว เข้มข้นมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปฟรีซก่อนเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากฟรีซนะคะ อยากทานแบบนี้ทานได้เลยจริงๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้เราจะทำให้เขาแข็งนะคะ เราก็มาใส่กล่องไว้ก่อนค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาเขา แล้วก็ไปเข้าช่องฟรีซค่ะ คุณเล็กอยากแนะนำให้เพื่อนๆที่ใกล้เกษียณนะคะ มาลองทำดูค่ะ เวลาเราถึงวันเกษียณจริงๆ เราจะได้มีอะไรทำไม่เหงาเนอะ อันนี้คุณเล็กก็ปิดใส่กล่องแล้วค่ะ ฟรีซเอาไว้ 6 ชั่วโมงค่ะ
อันนี้เป็นไอศครีมที่เราแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อตอนสายๆนะคะ ประมาณ 6 ชั่วโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไง ก็ยังมีส่วนที่เป็นน้ำๆอยู่นิดหน่อยนะคะ โอ้ยังเป็นน้ำอยู่ แต่ว่าก็ทานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวคุณเล็กจะตักให้ดูนะคะ ไม่ได้เอาตัวตักไอติมมานะคะ ได้แบบนี้แล้วกัน คือตรงขอบเนี่ยเขาเป็นเหมือนไอศกรีมเชอร์เบต ตรงขอบนี้เขาก็จะแข็งแล้วแหละ แต่ว่า ตรงกลางก็ต้องใช้เวลาอีกนิดหน่อยนะคะ แต่ด้วยความใจร้อนของวัยรุ่นค่ะ เราก็เลยไม่รอ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะท็อปปิ้งด้วย เสาวรสของเราค่ะ แล้วเราก็จะโรยด้วยถั่วนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ตอนที่เราปั่นเสร็จแล้วยังไม่ได้เอาไปแช่ฟรีซนะคะ คุณเล็กก็ชิมแล้วล่ะ มันก็อร่อยมากเลย แต่ตอนนี้เป็นน้ำแข็งแล้ว เป็นไอติมแล้ว จะขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ถ้าเรามีเครื่องปั่นเนาะ ช่วงนี้นะคะ อะไรที่เรามีอยู่ งัดออกมาใช้เถอะค่ะ ทำให้เป็นประโยชน์นะคะ บางทีเราซื้อมาแล้วเรายังไม่ได้ใช้ บางทีเราซื้อมาเราก็ เดี๋ยวค่อยใช้ เดี๋ยวค่อยใช้ แล้วเราก็ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม งัดออกมาใช้เลยค่ะ ช่วงนี้เราอยู่บ้านกันเนาะ หยุดเชื้อช่วยชาตินะคะ มาทำไอติมทานกันดีกว่าค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ ไอศกรีมง่ายๆของเราค่ะ รสชาติเข้มข้นอร่อยมาก รับรองว่าในบ้านจะต้องถูกใจแน่ๆเลยค่ะ ลองทำดูนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณเล็กนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ พรุ่งนี้เราจะได้มีคลิปใหม่ๆดูกันค่ะ วันนี้คุณเล็กไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ